หลงในทาง คือบุคคลประเภทที่ทำดีไว้หนึ่งบาท แต่กลับหลงตัวเองว่าทำไว้เป็นแสนเป็นล้าน และกลับไปมองคนอื่นด้วยจิตใจที่ดูถูกเหยียดหยามคนอื่นๆ ว่าเขาไม่ดีเท่าตน ตนเองดีกว่า บางทีคนที่ถูกดูหมิ่นเหยียดหยามนั้น เขาอาจจะทำดีมากกว่าด้วยซ้ำ แต่ที่ลำบากนั้น เขาอาจกำลังรับผลกรรมไม่ดีอยู่ก็เป็นได้ คนหลงทางมีอยู่สี่ประเภท คือหนึ่ง หลงทางจริงๆ พอมีคนกล่าวเตือนว่าหลง และเชื่อกลับมาเริ่มต้นเดินใหม่ในทางที่ถูก ประเภทที่สอง หลงทางจริงๆ พอมีคนกล่าวเตือนว่าหลง ไม่เชื่อกลับเดินไปในทางที่ผิดต่อไป ประเภทที่สาม คือเดินในทางที่ถูกตั้งแต่เริ่มต้น แต่ระหว่างทางเดินนั้น พลัดหลงออกนอกเส้นทาง แต่พอมีคนกล่าวเตือนว่าหลง ไม่เชื่อ กลับเดินออกนอกเส้นทางต่อไป และประเภทที่สี่ก็คือ เริ่มต้นเดินทางที่ถูก แต่ระหว่างทางเดินนั้นหลงทาง พอมีคนกล่าวเตือนว่าหลง ก็เชื่อ กลับมาสู่เส้นทางใหม่ และถึงปลายทางในที่สุด ส่วนเรื่องทางหลงนั้น พวกท่านควรพิจารณาตนเองว่าหลงหรือไม่หลง และตนเองนั้นอยู่ในเส้นทางไหน แต่ถ้าไม่รู้ก็ควรถามผู้รู้ คนหลงทางยังพอกล่าวได้ แต่พวกหลงในทางไม่ต้องไปกล่าว พวกหลงตนเองในเส้นทางเดินนั้นเพื่อที่จะหลุดพ้น ทางหลงมีทุกฝีก้าว ถ้าก้าวใดก้าวหนึ่งเหยียบผิด และรั้นเดินต่อไป นั่นหมายถึงหลงทั้งชีวิต บางทีก็นึกเสียดายแทน เสียดายเวลา เสียภพ เสียชาติ สารพัดจะเสีย บางทีการบำเพ็ญกุศลผลบุญไว้จากอดีตชาติเพื่อให้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แต่กลับมาหลงทางในภพที่เป็นมนุษย์ หลงทางยังไม่พอ บุญกุศลจากอดีตชาติที่ทำไว้ เก็บหอมรอมริบไว้ กลับต้องมาใช้หมดอีก ไม่ทำเพิ่มพูนไว้ เพราะมัวแต่หลง น่าเสียดาย เสียชาติเกิดเปล่าๆ ประเภทหลงและหลงตนเอง บุคคลบางประเภท ตัวเองหลงแต่ไม่ยอมรับว่าหลง แต่กลับพาผู้อื่นหลงตามไปด้วย บางทีตามกันไปเที่ยวในนรก นาฬิกานิพพาน สัจธรรม ความจริงแห่งทางสายกลาง